อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า G sharp major ไนน์ อ่า G sharp major ไนน์ จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคอร์ดคอร์ดนี้นะครับ จะจับช่องลึกนิดนึง เพราะว่าเอารูปแบบที่ศิลปินเขาเล่นนะครับ อ่า ส่วนมากยุคนี้เขาจะเล่นคอร์ดประมาณนี้นะครับ อ่ะ นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้กดไปที่ช่องที่เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ในสายที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ให้ใช้นิ้วชี้เป็นตัวตั้งนะครับ ช่องที่เก้าต่อไป นิ้วกลางครับ ช่องที่สิบ เก้า สิบ สายที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเค ต่อไปนิ้วนางครับ ช่องที่สิบเช่นกันครับ แต่สายที่สอง หนึ่ง สอง นะครับ ต่อไปนิ้วก้อย ช่องที่สิบเอ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ในสายที่สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า ทีนี้คอร์ดนี้จะเล่นแค่สี่สายนะครับ คือสาย สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สายหนึ่งกับสายหกมาเล่น อ่า เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ปิ้ว